Suka-suka ku mau pilih yang mana, suka-suka.
สวัสดีครับ ที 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 นะครับเซียงกงวังน้อยนะครับถ้าหากเข้ามาก็อยู่ร้านแรกเลยนะครับอยู่ตรงข้ามนี่เลยขนมเปี๊ยะไข่ทะลักนะครับอยู่คนละซอยกันกับตัวเซียงกงวังน้อยนะครับจะอยู่ซอยแรกนะครับมาถึงนี่เจอก่อนเลยนะครับอันนี้หัวซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ หัวซีรีส์เจ็ดร้อย สวยมากนะครับเข้าใหม่นะครับ นี่ถ้าหากใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมกันว่า หัวนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับผมบอกเลยว่าที่เด็ดที่เด็ดนะสวยแน่นอนนะครับ นี่นะครับ สภาพเครื่องถือว่าสวยเลยนะครับเครื่องก็สวยมาก เป็นตัว อี สิบสาม เทอร์โบลมนะครับไอ้เทอร์โบลมถ้าใครสนใจไม่อยากให้จุกจิกอะไรมากมายก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ระบบการทำงานของเทอร์โบจะเหมือนกันกับตัว หก ยู แซด นะครับตัวที่ตรงรุ่นกับเมืองไทย ความยุ่งยากก็จะน้อยสักหน่อยนะครับตัวนี้สปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์อยู่ใต้กันชนนะครับมีครบนะครับ ตัวแผ่นปิดที่อยู่ตรงขากระจกหน้าก็มีนะครับ แต่เราใส่ไว้ในหัวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ นี่ดูสภาพครับโอ้โหกริบกริบ อุปกรณ์เรามีให้ครบเลยนะครับ กันโคลงก็มีให้นะครับนี่ แชสซีสวยนะครับแล้วก็วาล์วลมเบรก ก็มีครบเลยนะครับตัวหน้ามีเบรกล้อหน้าให้เรียบร้อยนะครับ บังโคลนแหนบมีครบหมดนะครับ สลักก็มีให้นะครับแต่ว่าเราคลายออกไว้นะครับ เพราะไม่งั้นนี่หัว มันจะกระแทกนะครับแล้วก็หลังคาจะเป็นรอยนะครับตัวนี้สวยมากนะครับ นี่ดูสภาพนะฮะ สภาพโดยรวมสวยนะครับกันชนโครเมียมเช่นเคยนะครับ แล้วก็นี่ทีเด็ดทีเด็ดสปอยเลอร์ตัวกันแดดตัวนี้นะครับถือว่าราคาแพงมากเลยนะครับถ้าหากเบิกใหม่นี่เห็นเขาเคยบอกว่ามีช่วงหนึ่งราคาเกือบ โอ้หลายหมื่นเกือบแสนเลยก็มีนะครับ อันนี้ของแท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับผม นี่ครับสภาพหัวโดยรวมนะครับผมถ่ายทุกคนได้ชมกันนะครับ เผื่อใครสนใจก็สามารถทักกันเข้ามาจับจองได้เลย อันนี้สีผมสีเดิมหมดนะครับไม่มีสี ทำใหม่นะครับสีแท้นะครับยกเว้นแต่ลูกค้าว่าให้จัดการให้ที่ร้านก็พอจะทำให้ได้นะครับ ทำให้ได้เหมือนกันก็จ้างคนมาทำให้ได้นะครับ สีเราขัดให้เฉยๆนะครับแค่ล้างขัดเฉยๆนะครับ เนี่ยสวยๆสีเดิมๆนี่ครับดูได้เลย ส่วนภายในนะครับหัวนี้สวยมากอ่าแต่หัวนี้สงสัยจะเป็นด้ามจับที่เป็น เหมือนด้ามจับ ดาบซามูไรนะครับทางฝั่งญี่ปุ่นก็ถอดเก็บของเดิมไว้นะครับ เบาะนะครับสภาพดีเลย เดี๋ยวเราไปดูในหัวกันนะครับนี่มีครบหมดเลยนะที่เขี่ยบุหรี่ ครบทุกอย่างนะครับ สภาพโอเคเลยนะครับ นี่โอ้ไฟอะไรสวยมากนะครับ กระจกสภาพดีหมดทุกอย่างเลยนะครับ จอไมล์ดีแล้วก็ขนาดพวงมาลัยนะครับ ยังไงก็สวยครับ เพราะว่าเขาเป็น ที่หุ้มพวงมาลัยอยู่นะครับนี่ยังไงข้างในถอดมานี่สวยมาก แต่ผมไม่อยากถอดนะครับ มาแบบไหนเราอยากให้คาไปแบบนั้นเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ ให้เราได้สัมผัสกันนะครับ <laughs> ตัวนี้มีเจาะคอนโซลนิดหน่อยนะครับ ก็เผื่อเราเอาไว้วางโทรศัพท์วางของนะครับ ก็สามารถใช้งานต่อจากเขาได้เลยนะครับ ตัวนี้มีมีคมสวย มีไฟข้างบนนะครับ แตกร้าวนิดหน่อย มีตำหนิตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าให้ทางเราจัดเปลี่ยนให้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเค ตอนนี้นะครับน้องๆ น้องที่ร้านนะครับกำลังจะติดเครื่องให้ทุกเราพวกเราได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมติดเครื่องผมถ่ายวิดีโอให้ชมกันนะครับ เอาเลยน้อง ทีเดียวทีเดียว โอ้กลิ่นน้ำมันหอมมากเลย กลิ่นน้ำมันดีมาก กลิ่นน้ำมันหอมมากเลยครับ สภาพเครื่องนะครับ สภาพสวยนะครับ ใช้คำว่าสวยมากๆเลยนะครับ โอ้เร่งหน่อยเร่งหน่อย มันสั่นมันสั่น อ่าเร่งเครื่องเลยเร่งเครื่องเลย เสียงเพราะมากเลยครับเทอร์โบลม เสียงเพราะไหม นิ่มกิ๊บเลย โอเคพอละ จัดไปน้อง สวยมาก เทอร์โบลมนะครับเป็นสเต็ปเทอร์โบใช้ลมนะครับ ใช้ลมในการยิงเข้าไปนะไม่ได้ใช้แกนไฟฟ้าในการควบคุม ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็จะชอบเป็นสเปคแบบนี้นะครับนี่ เรารีวิวให้ชัดเจนทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับมีอะไรก็ทักทายเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์นะครับไว้ที่ท้ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับหากดูคลิปแล้วถูกใจสะกิดเข้ามาได้เลย จัดไปครับ